ภายใต้เรายิงมาวันนี้ก็คือ สุพรรณบุรี Zero Dropout และ การขับเคลื่อนงานในส่วนของพื้นที่ มีทีมคณะกรรมการ ทั้งคณะกรรมการที่เกิดขึ้นภายใต้ข้อกฎหมาย ทั้งคณะกรรมการที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนงานนี้โดยตรง ฉะนั้นแล้ว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ภายใต้ความตั้งใจ ของท่านรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ ท่านก็ได้มอบนโยบาย ให้กับทาง กรมกิจการเด็กเยาวชน ซึ่ง มีภารกิจหลักในการส่งเสริมการพัฒนาเด็กเยาวชน มีภารกิจในการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิเด็กและเยาวชน และมีหน้าที่ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องจัดสวัสดิการให้กับเด็กที่ขาดโอกาสให้เข้าถึงสวัสดิการนะคะ ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ฉะนั้นแล้วกรมกิจการเด็กเยาวชนนะคะ จึงรับนโยบายมาภายใต้ นโยบาย ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากร ซึ่งนโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ท่านรัฐมนตรี เข้ามารับตำแหน่งแล้วท่านเห็นว่า โครงสร้างประชากรของประเทศไทยนั้น ปัจจุบันเด็กเกิดน้อยลง ขณะเดียวกันกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มผู้สูงวัย นึกถึงตัวเรา นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของเรา แน่นอน ภาวะของการถดถอยทางด้านร่างกาย ภาวะของการที่ต้องหยุดทำงาน ในภาวะที่ต้องมีภาวะพึ่งพิงในเรื่องสวัสดิการต่างๆที่เกิดขึ้น มันก็มีมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นแล้วท่านรัฐมนตรีจึงมีนโยบาย ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากร โดยทำในการพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัย ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุ ห้า ก็คือ ห้า ข้อเสนอ คูณ ห้า ก็คือแต่ละนโยบายนั้นก็มี ห้า มาตรการ สำหรับในเรื่องของเด็กเรานั้นนะคะ ทางกรมกิจการเด็กเยาวชนก็รับนโยบายจากข้อเสนอข้อที่สอง การเพิ่มคุณภาพและผลิตภาพของเด็กเยาวชน เด็กเกิดน้อยแต่ต้องเปี่ยมด้วยคุณภาพ ท่านรัฐมนตรีนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากเห็น เด็กสุพรรณบุรีนั้น นะคะ เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไป อันนี้คือความปรารถนาท่าน ซึ่งเราต้องร่วมมือกัน แล้ว ทางกระทรวงก็ไม่สามารถทำงานโดยลำพังได้ จำเป็นต้องอาศัยทั้งนโยบาย อาศัยของการปฏิบัติการในเชิงพื้นที่ นะคะ ที่พื้นที่ต้องจับมือกัน และร่วมมือกัน ซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดวันนี้ท่านจะมาประกาศเจตนารมณ์ในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นรากฐานของชีวิตก็คือการศึกษ นะคะเด็กทุกคนจะต้องไม่หลุดออกจากระบบการศึกษา ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนก็รับข้อเสนอข้อที่สองคือการเพิ่มคุณภาพและผลิตภาพของเด็กและเยาวชนเด็กเกิดน้อยต้องเปี่ยมด้วยคุณภาพ เราทำห้าเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เราบอกว่า เราต้องส่งเสริมสถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษานั้นให้มีความเข้มแข็ง เพราะเราคิดว่าเด็กทุกคนเกิดมาเลือกเกิดไม่ได้ ในเมื่อเขาเลือกเกิดไม่ได้เราคิดว่าสถาบันที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือสถาบันครอบครัว ทำไงครอบครัวท่านจะเลี้ยงดูลูกไม่ให้ลูกนั้นถูกเลี้ยงดูไม่เหมาะสม นะคะเราจึงบอกว่าประการที่หนึ่งนะคะเราวางนโยบายทิศทางของการทำงานในมาตรการที่หนึ่งว่าเราจะส่งเสริมความเข้มแข็งสถาบันครอบครัวส่งเสริมความเข้มแข็งสถาบันการศึกษา ประการที่สองเราต้องบอกว่าเราต้องมาดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของเด็กสุขภาพกายมีความสำคัญสุขภาพจิตก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน นะคะอย่างที่บอกตั้งแต่เริ่มแรกนะคะว่า ทุกเรื่องพม.ไม่สามารถที่จะทำงานได้โดยลำพังต้องอาศัยระดับนโยบายอาศัยระดับปฏิบัติการที่อยู่ในพื้นที่ที่มีหน่วยงานราชการต่างๆที่มีภารกิจรับผิดชอบอยู่แล้ว เรื่องมาตรการที่สามที่เราบอกว่าเราจะทำก็คือว่าการมีศูนย์เด็กเล็กที่ใกล้บ้านใกล้ที่ทำงาน รับเด็กอายุน้อยลงมีมาตรฐานมีความยืดหยุ่นและชุมชนช่วยเหลือกัน ในประเทศไทยวางทั่วประเทศและขณะนี้คือ สี่ร้อยหกสิบสี่ แห่ง จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราทำ เก้า ศูนย์ที่เป็นศูนย์ต้นแบบโดยใช้รูปแบบของไฮสคูล แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราวางไว้ว่า หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ศูนย์เด็กเล็กต้นแบบ ประการที่สี่ มาตรการที่สี่ก็คือการพัฒนาทักษะชีวิตทักษะอาชีพตามวัยที่สอดคล้องกับสังคมที่เป็นพลวัต เราเน้นหนักไปเรื่องของการที่จะทำให้ เด็กและเยาวชนนั้นมีทักษะชีวิตทักษะอาชีพนะที่เหมาะสมกับสภาพการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นะคะแล้วก็มาตรการที่ห้าก็คือการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างวัย อันนี้คือห้ามาตรการที่เราคิดว่าเป็นมาตรการที่จะทำให้นะคะเด็กเกิดน้อยนั้นเปลี่ยนด้วยคุณภาพ โดยความร่วมมือของพวกเรา นะคะทุกภาคส่วนตั้งแต่นโยบายจนถึงระดับปฏิบัติการ กรมกิจการเด็กและเยาวชน นะคะจึง กำหนดโครงการที่เคลื่อนทั่วประเทศ ภายใต้นโยบายนี้ก็คือ ทำโครงการจังหวัดน่าอยู่สำหรับเด็กเมืองสร้างเด็กเด็กสร้างเมืองปีหกแปด ทำเข้มข้นยี่สิบแปดจังหวัดกิจกรรมที่เราทำหนึ่งละเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิดเด็กที่เกิดมาสวัสดิการตอนแรกก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละหกร้อยบาทให้ไปกระทั่งถึงเด็กอายุหกปีนะคะแล้วก็ตอนนี้นโยบายของรัฐบาลนั้นก็พยายามที่ผลักดันให้เป็นแบบถ้วนหน้านะคะเดี๋ยวก็คงจะต้องดูเรื่องงบประมาณอีกครั้งหนึ่งว่าเราสามารถดำเนินการได้หรือไม่นะคะ ค้นหาเด็กไม่ให้ตกหล่น เด็กเมื่อรับเงินครบหกปีแล้วมีระบบของการติดตามว่าเด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือไม่ มีอะไรที่ต้องดูแลช่วยเหลือเขาต่อร่วมกับครอบครัว อันนี้เรามีระบบตรงนี้อยู่ โดยท่านพมจกับหน่วยงานพมเราในจังหวัด เราทำพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กค่ะ นะคะ ซึ่งพื้นที่ปลอดภัยนั้นเราเริ่มตั้งแต่ที่บ้าน บ้านที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก ไม่มีสภาพความเป็นสัดส่วน นะคะ บ้านผุพังทรุดโทรม นะคะ เราก็มีโครงการบ้านที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก ซึ่งตอนนี้ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวกับท่านพมจภายใต้พมหนึ่งเดียว ก็บูรณาการกันนะคะ โดยใช้ระบบของ ซี เอส อาร์ เพราะเนื่องจากว่าระเบียบตัวนี้ยังไม่ถูกรับรองจากกรมบัญชีกลาง จึงไม่สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณมาทำได้ นะคะ นอกจากพื้นที่ปลอดภัยที่บ้านแล้ว ยังมีโรงเรียนปลอดภัย หรือโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ที่ทาง นะคะ สพทกระทรวงศึกษาธิการ นะคะ ร่วมกับพมเรา นะคะ ทำระบบของการคุ้มครองเด็กที่โรงเรียน แล้วก็ยังชุมทำเรื่องของชุมชนคุ้มครองเด็ก นะคะ ที่ทำระดับตำบล อยากให้ตำบลแต่ละตำบลนั้น ท่านมีระบบคัดกรองเด็ก นะคะ ที่เป็นกลุ่มเขียวเหลืองแดง เด็กคนไหนที่มีความเสี่ยง เสี่ยงจะหลุดออกจากระบบการศึกษา เสี่ยงต่อการถูกละเมิด นะคะ หรือ เสี่ยงต่อการเลี้ยงดูไม่เหมาะสม อยากให้ชุมชนนั้นท่านช่วยจัดการนะคะ คัดกรองเด็กเขียวเหลืองแดงให้ด้วยนะคะ เพื่อเราจะทำระบบของการช่วยเหลือเขา และสุดท้ายเราอยากให้มีพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนมากที่สุด นะคะ เพื่อจะเกิดการพัฒนาการของเขาในการเรียนรู้ของเขา ส่วนที่สามที่เราทำก็คือว่า ท่านทราบว่า เรามีพรบส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ ที่ มีสภาเด็กและเยาวชนในทุกระดับ ระดับตำบล ระดับอำเภอ จังหวัด กรุงเทพมหานคร และแห่งประเทศไทย นะคะ ซึ่งพรบนี้ นะคะ บอกให้มีสภาเด็ก และสภาเด็กนั้นจะเป็นตัวแทนการเข้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาตัวเขาเอง พัฒนาเด็กและเยาวชนของเขาเองร่วมกับผู้ใหญ่ของเรา นะคะ ประการที่สี่ที่เราทำภายใต้โครงการจังหวัดน่าอยู่ก็คือการแก้ไขปัญหา เด็ก ออกนอกระบบการศึกษา หรือโครงการ Thailand Zero Dropout ที่เราร่วมกับทางกสศร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะเราเชื่อมั่นว่าการศึกษานั้นคือรากฐานของชีวิต ถ้าเด็กทุกคนได้รับการศึกษา นั่นคือรากฐานชีวิตที่เขาเดินต่อในการมีทักษะมีอาชีพที่มั่นคงให้กับเขา และมีคุณภาพชีวิตดี เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และสุดท้ายเราเพิ่มเรื่องของผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและเยาวชนเข้ามา เพื่อให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะมาช่วยดูแลเด็กของเราทุกคนได้ โอกาสนี้ดิฉันในนามของกรมกิจการเด็กและเยาวชนต้องขอบพระคุณทุกภาคส่วนเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านได้กรุณานะคะขับเคลื่อนงานนะคะดูแลเด็กของเราร่วมกันเด็กอยู่ในมือของท่านค่ะฝากทุกท่านได้ช่วยดูแลนะคะให้เด็กๆทุกคนนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพร่วมกัน กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ท่านวราวุฒิศิลปอาชาท่านตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ และอยากเห็นจังหวัดสุพรรณบุรีนั้น มีเด็กและเยาวชนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดก็จะประกาศเจตนารมณ์ในการทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นเป็นจังหวัดสุพรรณบุรี Zero Dropout ค่ะ การนี้ฉันในนาม ของผู้จัดงานต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
พบกันนะครับ
ในหน้าจอนะคะ ไม่ทราบว่ามีจังหวัดไหนพร้อมจะทักทายพวกเราไหมคะ ตอนนี้นะคะเห็นมีเห็นมีโบกไม้โบกมือนะคะ มีร้อยเอ็ดใช่ไหมคะร้อยเอ็ดนะคะ นครปฐมนะคะ สกลนครนะคะ และอุดรธานีนะคะ เหมือนจะพร้อมแล้วนะคะ ร้อยเอ็ดพร้อมจะทักทายแล้วไหมคะ วันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ แต่แอบเห็นนะคะ นอกจากร้อยเอ็ดนะคะ เรียนเชิญค่ะร้อยเอ็ดค่ะ
เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา